โอเคครับอยู่กับสล็อตแตกง่ายเว็บ AMB ไทยนะครับผม ตอนนี้เรามากับทุนที่ 1,000 นะครับผม เราจะปรับเบส เป็นที่เท่าไหร่ดีครับผม ที่ 60 ก็แล้วกันนะครับผมหมุนไปเลยครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมจัดไปครับผม โอ้โห ยังไม่มาครับผม ตอนนี้เหลือที่700จัดต่อครับผม นี่ได้มาที่6 บาทถ้วน สุดยอดไปเลย ไปต่อครับผม โอ้เหลือครึ่งทุนแล้วนะทุกคน ไปต่อครับผม นี่ ยังไม่มานะครับผม ไปต่อครับ ต่อครับผม เหลือน้อยก็ไม่หวั่นครับผม ไปเลย ได้ไปที่30นะครับผม ไปต่อครับ45จัดมา ตอนนี้ทุนเหลือ100 กว่านะครับผม ไม่เป็นไรจัดต่อครับผม นี่12 บาท โอ้โห400เกือบ500ครับผม ไปต่อครับผม ยังไม่หมดนะครับผมทุนยังไม่หมดนะครับผม โอ้โหรางวัลก้อนโตครับผม ไปที่ 1,000 ครับผม 1,400นะครับผมตอนนี้ ไปครับผม อย่างนี้ได้มาอีกที่60 บาทครับผม อ๋อก็ถือว่าได้อยู่ครับผม จัดต่อครับผม นี่ ตอนนี้เหลือเท่าเดิมครับผมที่ 1,000 นะ เราไม่หวั่นครับผม ไปต่อเลย นี่มาดิ800ครับผม ไหมครับผม1,700แล้วครับผม1,800 1,900มาแล้ว 2,000ต้องมาแล้วครับผม โอ้โห โอเคเราพอเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับผมกับ กำไรมาที่ 2,000 นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ